ณ วังหยก ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากมาย และก็มีป่าที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีหมีแพนด้าสปอนขึ้น อย่างงุนงง และเขาก็เดินไปเรื่อยๆ เดินขึ้นบันได มันที่ไหนเนี่ย ข้ามาทำอะไรที่เนี่ย
ฉันคือจำนวน 5209401761 หนูคือที่ปรึกษาของคุณ
ฮะ เจ้าคือที่ปรึกษาข้าเหรอ ข้าชื่อโป ยินดีที่ได้รู้จัก
คุณไม่ต้องโง่ฉันรู้อยู่แล้วว่าชื่อของคุณเพราะผมที่ปรึกษาของคุณวิธีการที่เป็นไปได้
อู้ มันออกเสียงว่าโป ไม่ใช่ปู
สิ่งที่คุณพูดพลาดลงให้ของได้รับลงไปที่ธุรกิจทำคุณรู้ว่าทำไมคุณได้เข้าสู่โลกของ Minecraft และได้รับการสัมผัสกับมัสตาร์ดงดงาม
ข้าไม่มีความคิด แล้วไมค์ค้ามีก๋วยเตี๋ยวไหม
ว้าวคุณมากเลยดีกว่าฉันคิดว่าคุณถูกส่งไปที่นี่เพราะคุงฟูแพนด้า 3 เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่จะลดลงในโรงภาพยนตร์ในวันที่ 29 เดือนมกราคมและคุณรู้อยู่แล้วว่าเด็กของคุณคิดว่าเธอจะถูกตัดหนวดของเขาในการเตรียมการและเราได้จองทีมของฉันทีมสอดคล้องสุภาพบุรุษหล่อที่ไม่รู้จักกัน
เดี๋ยวนะ ถ้าเจ้าเป็นที่ปรึกษาข้า แล้วอาจารย์ชิฟูอยู่ไหน
ผมคิดว่าฉีกฟุผมแนะนำให้เขารู้จักการทำฟาร์มและเขามีน้อยเกินไปเป็นมันและหยุดการวาดภาพแล้วเขาบอกผมว่าผมควรจะเป็นของคุณใหม่ไหม
แล้วทำไมเจ้าต้องมาอยู่ที่นี่ล่ะ ข้าไม่ต้องการที่ปรึกษานะ ฉันจะมาทำดีที่นี่
ฉันต้องการที่จะฟังอย่างใกล้ชิดนี้อาจจะเป็นช็อตกับคุณแต่มีสถานที่มหัศจรรย์ที่เราเรียกว่าหมู่บ้านแพนด้าร้านเล่นทันทีและเป็นของรูปทรงและขนาดอยู่ด้วยกันและใช้เวลากับแต่ละอื่นๆที่คุณต้องการที่จะทำให้วิธีการของคุณมีการตอบสนองความต้องการมากขึ้นของชนิดของคุณเอง
เจ้าพูดจริงเหรอ ที่มีหมีแพนด้ามากขึ้น งั้นไปกันเถอะ ไปหาหมี
ไม่ได้เร็วหนุ่มสาวที่จะมันจะไม่ง่ายหมู่บ้านลับซานต้าตั้งอยู่ลึกเข้าไปในภูเขาที่คุณจะเผชิญกับอุปสรรคที่น่ากลัวมากมายในกระบวนการของการหาเพื่อนชายของคุณไม่
กรุณาอย่าคุณต้องกังวลผมเชื่อว่าคุณมีความแข็งแรงที่จะเอาชนะทุกอย่างที่มาที่คุณและในที่สุดก็ทำวิธีของคุณไปยังหมู่บ้านแพนด้าที่คุณกำลังรังแกแกะสีชมพูจะอยู่เคียงข้างคุณเมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือ
ข้าทำมันไม่ได้หรอก ข้าแข็งแรงไม่พอ ข้าไปไม่ได้ ข้าขอโทษด้วยนะ
คุณไม่ต้องการที่จะตอบสนองทุกเปนิสตันอื่นๆในที่สุดก็รู้ว่าคุณไม่ได้คนเดียว
ข้าไม่เพียงแค่ทำมันไม่ได้ มันมากเกินไปสำหรับข้า
ทำไมคุณจะดูว่าผมทำ14 เค้กและมีพวกเขาในกระเป๋าของฉันตลอดเวลา
งั้นไปกันเถอะ ไปหาขนมเค้กพวกนั้น เอ้ย ไม่ใช่หมีแพนด้าสิ นี่เหรอที่ที่ว่าน่ะ หมู่บ้านหมีแพนด้า
คุณต้องเข้าสู่ขั้นตอนภาพนี้เพื่อเริ่มต้นการเดินทางของคุณจะเป็นที่นี่ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือจนกว่าฉันกำลังปาร์ตี้เพราะฉันมักจะมีบุคคลที่ 24/7 โฮมบอยทั้งหมดของฉันตั้งแต่ที่เราใช้ชีวิตเหมือนมีวันพรุ่งนี้ไม่ได้ฉันหวังว่าไม่มีคุณโชคดีและจำไว้เพื่อความปลอดภัยในระหว่างการเดินทางของคุณไปยังหมู่บ้านแพนด้า
ขอบคุณที่ช่วยนะชิป
ลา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 เพื่อจะไม่ทำให้มันมีชีวิตอยู่ลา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 มีจำนวนมากดังนั้น
และแล้วชิปก็หายไปจากจอหน้านี้ ข้าคิดว่าจะต้องเข้าไปทางนี้ ที่จะหาหมู่บ้านแพนด้า พบกับหมีแพนด้าที่เกิดขึ้นจริง ไปดีกว่า อ้าว ทำไมข้ามาอยู่ในเนี่ย อยู่ในป่าเนี่ย งั้นข้าจะตามทางนั้นไปแล้วกัน ว้าว ข้าได้รับการใกล้ชิด <gasps> โอ้โห แพนด้าปิ้งแน่ แพนด้าเกรียม มันมากไปสำหรับข้า ข้าทำไม่ได้ <laughs> ข้าเป็นเพียงแพนด้าอ้วนๆคนหนึ่ง ข้าคงจะตกไปในลาวา คงถึงเวลาแล้วล่ะที่ต้องยอมแพ้ <laughs> ซาลาเปาฟรีค่ะซาลาเปาฟรี เชิญทางนี้ค่ะ เฮ้ย นั่นมันซาลาเปาอ่ะ ซาลาเปาฟรี ข้าจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปแน่ จ้ะเฮ้ยจ้ะจ้ะ และแล้วเขาก็กระโดดไปได้อย่างสบายสบาย <gasps> ข้าทำได้แล้วซาลาเปาฟรี เห็นไหมชิป อ้าว ชิปหายไปไหนแล้วเนี่ย ฉันคือ master การกระโดด เยี่ยม คงจะไม่มีซาลาเปาฟรีแล้วสินะ ติดตามตอนต่อไป โอเคก็สำหรับครั้งนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการดูรับชมด้วยนะฮะ ก็เป็นการพากย์นะฮะ ที่จะต้อนรับกังฟูแพนด้า 3 แม่ก็ได้ดูตัวอย่างครั้งแรกที่ตรงนี้แหละ โอเคนะฮะ ใครที่อยากขอให้ทุกคนคอมเมนต์ได้นะฮะ คอมเมนต์เยอะๆเลยฮะ จะได้มาปรับปรุง โอเคนะ ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ